แม่มดน้อย สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข่าวแรกนะคะบางจาก ติดอันดับ Time Asia Pacific's Best Companies สองพันยี่สิบหก บางจากติดอันดับ Time Asia Pacific's Best Companies สองพันยี่สิบหก Top สาม จาก สิบเอ็ด บริษัทไทย และเป็นบริษัทไทยรายเดียวในกลุ่ม Resource Generation and Infrastructure ข่าวต่อไป MedTech จับมือ Honeywell เสริมทัพงานระบบงานวิศวกรรมอาคารโครงสร้างพื้นฐานครบวงจร MedTech จับมือ Honeywell Honeywell ยักษ์ใหญ่ระดับโลกจากสหรัฐอเมริกา เป็นพันธมิตรเสริมทัพโซลูชันด้าน Integrated Building and Infrastructure Solutions ครอบคลุมแพลตฟอร์มควบคุมอาคารดิจิทัลแบบครบวงจร ระบบควบคุมอัตโนมัติ ระบบควบคุมพลังงาน และเพื่อยกระดับประสิทธิภาพการบริหารจัดการอาคารและโครงสร้างพื้นฐานสมัยใหม่ บนเป้ายอดขายทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาท ข่าวต่อไป เค ที ซี จับมือ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ Wellness Ecosystem เค ที ซี ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ Wellness Ecosystem จับมือ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ผสานศักยภาพของประเทศด้านระบบสุขภาพ พร้อมรองรับเทรนด์ Longevity ที่มุ่งให้ผู้คนมีชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพ และมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน ภายใต้แคมเปญ The Journey Within โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม